My Chuang D D มาแล้วครับ ท่ามกลางเมฆฝนกำลังจะมา วันนี้ได้เลิกจัดการต้นมะละกอพี่เลี้ยงครับ
เอาดินหรือเอาใบไม้ก่อน
ป้องกัน การล้มใส่
เดี๋ยวกันไปเอาใบไม้มาให้
นะครับ เพราะว่า หน้าที่เห็นนี้คือ ทุเรียนโตสมบูรณ์แล้ว เราต้องจัดการพี่เลี้ยงครับผม รอชมกันต่อไปนะครับ เราจะจัดการ นะครับ โดย ทำเป็นปากฉลามด้านนี้ไปก่อนครับ ด้านที่ต้องการที่จะให้ต้นมะละกอล้มนะครับ ดูครับมะละกอ ยังดกอยู่เลยนะครับผม แต่ไม่เสียดายครับ ต้องการที่จะได้ทุเรียนไว้นะครับทุเรียน ถ่ายครั้งล่าสุดเนี่ย ดูให้ยอดสูงเกือบถึงยอดมะละกออยู่แล้วครับ นะ
ทางนี้เลย ลงให้เปล่า จะลงให้หรือเปล่าวะ
นะครับ จะเป็นไปตามเป้าหมายหรือเปล่าครับ เอาละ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 ล้มละล้มล้มละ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 เอาเอาเอาเอ ล้มเรียบร้อยแล้วครับผม พี่เลี้ยงของเรา ก็จะกลายเป็นอดีตพี่เลี้ยงไปแล้วครับ เพื่อความปลอดภัยของทุเรียนต้นนี้ สุดยอดถึงความสวยงาม ดูใบดิครับ ใหญ่สมบูรณ์ นะครับ จำเป็นต้องตัดครับ เพื่ออนาคต เพื่อลมมาลมแรงมา ทุเรียนอ่ะเอต้นมะละกอ ล้มไปทางด้านทุเรียนก็ จบกัน ต้องตัดใจก่อนครับ แต่ ตอมะละกอนี่ เดี๋ยวมันก็จะงอกออกมาผมก็จะเอาไว้เป็นพี่เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ให้มันสูงนะครับ จะเหลือ กิ่งก้านไว้นะครับกิ่งก้านไว้ถ้ามันออกแขนงมาก็จะไว้สองแขนงไม่มีลูกครับ สามารถเป็นลูกได้ครับเรียกว่าทำเสามะละกอ นะครับ เรียบร้อยห่อไว้เรียบร้อย นะครับ สำเร็จครับ ดูต้นนี้ ดูใบฮะ ไม่อยากจะเอ่ย นะครับสวยงามมาก เอาพี่เลี้ยงออกแล้วครับผม ต่อไปคลิปต่อไปก็จะไม่มี มะละกอเป็นพี่เลี้ยงให้เห็นแล้วครับ ในชมกันต่อไปครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปครับสำหรับทุเรียนต้นนี้ว่าจะ เป็นยังไงครับหลังจากที่เอามะละกอออกแล้ว นะครับ ดูครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ My Chuang D D ครับสำหรับคลิปนี้ แค่นี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ